สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่าพิธีศพของนายคิมจองอิลเริ่มต้นเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือเมื่อเวลาประมาณเที่ยงตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งช้ากว่ากำหนดการที่ตั้งเอาไว้ถึง 4 ชั่วโมง เนื่องจากมีหิมะตกลงมาอย่างหนัก แต่ว่าชาวเกาหลีเหนือและทหารนับแสนคนก็ยังคงมาตั้งแถวรอชมขบวนแห่ศพของนายคิมจองอิลอดีตผู้นำเกาหลีเหนือที่ถนนสายสำคัญในกรุงเปียงยางด้วยอาการเศร้าโศกเสียใจครับ ขบวนแห่ของนายคิมจองอิลเริ่มต้นที่อนุสรณ์สถานกึมซูซานซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพของเขาและจะสิ้นสุดลงที่กลางกรุงเปียงยางรวมระยะทางในการเดินขบวนทั้งสิ้นประมาณ 40 กิโลเมตรขบวนแห่ดังกล่าวประกอบไปด้วยรถนำขบวนซึ่งติดรูปภาพขนาดใหญ่ของอดีตผู้นำคนนี้ไว้บนหลังคา ตามมาด้วยรถบรรทุกร่างของนายคิมจองอิลซึ่งนอนในโลงแก้วคลุมด้วยผ้าสีแดงโดยมีนายคิมจองอึนผู้นำคนใหม่ของเกาหลีเหนือเดินอยู่ด้านหน้าสุดทางขวาของรถพร้อมด้วยนายจางซองแต๊กทหารและผู้นำทางการเมืองผู้เป็นลุงของนายคิมจองอิลรวมถึงผู้บัญชาการระดับสูงของกองทัพเกาหลีเหนือ และในวันพรุ่งนี้ครับจะมีการจัดพิธีไว้อาลัยให้กับนายคิมจองอิลเป็นวันสุดท้ายโดยจะมีการยืนไว้อาลัยเป็นเวลา 3 นาทีในช่วงบ่ายขณะที่รถไฟเรือและยานพาหนะอื่นๆก็จะเปิดบูดและบีบแตรพร้อมกันเป็นสัญญาณสิ้นสุดช่วงเวลาการไว้อาลัย สำหรับร่างของนายคิมจองอิลจะถูกอาบน้ำยาและตั้งไว้ที่อนุสรณ์สถานกึมซูซานในกรุงเปียงยางร่วมกับร่างของนายคิมอิลซุงผู้ก่อตั้งเกาหลีเหนือและยังเป็นบิดาของนายคิมจองอิลเพื่อเปิดให้ประชาชนเข้าแสดงความเคารพครับ